สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของผีพื้นบ้านไทย ซึ่งมีความเชื่อกันมาช้านาน จะเป็นอย่างไรจะสนุกหรือเปล่า ไปฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มกันด้วยอันดับที่หนึ่ง ผีกระสือ เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสู่อยู่ในคน และเป็นหญิงเสียส่วนใหญ่ ชอบกินของเน่าเสีย กบเขียดของสดเป็นอย่างมาก ออกหากินในเวลากลางคืน โดยจะถอดหัวและมีเครื่องในไปด้วย มีแสงสีเขียว บางคนก็บอกว่าสีแดง และกระพริบตลอดเวลา โดยเริ่มออกหากินตั้งแต่ฟ้ามืด จนฟ้าใกล้สว่าง กระสือนั้น ตอนกลางวันจะมีร่างกายปกติเหมือนคนทั่วไป แต่มีพฤติกรรมแปลกๆ ต่างจากคนทั่วไป เช่น ไม่ชอบสบตากับคน ชอบอยู่คนเดียว และไม่พูดกับใคร กลัวแสงสว่าง ผู้ที่เป็นผีกระสือนั้น มักจะเป็นคนที่ชอบเล่นของเล่นวิชาอาคม แล้วทำผิดครู ของจึงเข้าตัว จนกลายเป็นผีกระสือในที่สุด ผีแม่ไม้ ผีแม่ไม้นั้น เล่ากันว่าเป็นผีผู้หญิงสาวสวย และมักจะเลือกเหยื่อเป็นชายเท่านั้น อาการของผู้ที่ถูกผีแม่ไม้กระทำนั้น จะนอนตายไปเฉยๆ หมอก็หาสาเหตุไม่ได้ เรียกว่าไหลตาย เล่าว่าเหตุไหลตายนี้ เกิดจากการที่ผีแม่ไม้มาเข้าฝัน แล้วร่วมเพศกับคนคนนั้น และทำให้มีความสุข จนเขาไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกเลย วิธีป้องกันผีแม่ไม้ บางทีก็ใช้ปลัดขิกทาสีแดง แล้วนำไปแขวนที่หน้าบ้าน บางก็ทาเล็บมือเล็บเท้า บางคนถึงกับใส่ผ้าถุงกันเลยทีเดียว ผีปอบ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าปอบ เป็นผีชนิดหนึ่งของไทย โดยมักจะพบบ่อยในภาคอีสานของไทย ปอบจะเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม เล่นไสยเวท แต่รักษากฎข้อห้ามของอาจารย์ไว้ไม่ได้ เรียกว่าผิดครู คนพวกนี้จึงกลายเป็นปอบนั่นเอง ส่วนเพศนั้นจะเป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้ วิธีหากินของปอบนั้น มักจะใช้วิธีเข้าสิง และค่อยๆกัดกินเครื่องใน จนคนผู้นั้นจะค่อยๆสุขภาพแย่ลง และเสียชีวิตในที่สุดนั่นเอง โดยส่วนใหญ่ผีปอบ มักจะเลือกสิงผู้ที่มีร่างกายไม่ค่อยจะสุขภาพดี หมายถึงคนที่เจ็บออดออดแอดแอดอยู่แล้วนั่นเอง ตามตำนานเล่าว่า ปอบมีอยู่ด้วยกันหลายประเภท ประเภทที่หนึ่ง คือปอบเชื้อ ปอบเชื้อคือปอบที่ถ่ายทอดกันตามสายเลือด เช่นพ่อเป็นปอบ พอพ่อตาย ลูกก็จะกลายเป็นปอบแทน อีกประเภทที่สอง คือปอบธรรมดา ปอบที่เป็นดวงจิตไปเข้าสิงคน และกินเครื่องในตับไตไส้พุงนั่นเอง และอีกประเภทคือปอบแลกหน้า ปอบนี้จะเหมือนกับปอบธรรมดา ต่างกันตรงปอบแลกหน้า จะเจ้าเล่ห์มีเล่ห์มีเหลี่ยมมากกว่าปอบธรรมดาเท่านั้นเอง ผีกระหัง ผีกระหังเป็นผีพื้นบ้านของไทย อีกชนิดหนึ่ง ที่มีการเล่าขานสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน ผีกระหังจะมีลักษณะภายนอกดังนี้ มีขนขึ้นตามร่างกายยาว ดำคล้ายกับมนุษย์หมาป่า แต่ขนจะสั้นกว่า ใช้กระด้งเป็นปีก และใช้สากเป็นอาวุธ เขี้ยวงงยาวแหลมคมดูน่ากลัว ผีกระหังจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยส่วนใหญ่สิ่งที่ผีกระหังกินนั้น มักจะเป็นของเน่าของโสโครกต่างๆ เล่ากันว่าผีกระหังเกิดขึ้นมาจากผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากๆ แต่ทำผิดครู จึงกลายเป็นผีกระหังในที่สุด มีเรื่องเล่าอีกว่า ถ้าคนใดได้ถูกผีกระหัง เอาน้ำลายผสมน้ำ หรืออาหารให้กินแล้ว คนผู้นั้นก็จะกลายเป็นทายาทของผีกระหังทันที ผีโพง ผีโพงตามความเชื่อของคนไทยนั้น จะเกิดจากการที่คนมีวิชาอาคม เหมือนกับผีกระหังและผีกระสือ แล้วก็ผีปอบ แต่โดนของเข้าตัว จะกลายเป็นผีโพง แต่อีกตำนานก็เล่าว่า เกิดจากว่านผีโพง หัวแก่ๆ ผีโพงจะออกหากินในเวลากลางคืน ของวันโกนและวันพระใหญ่ อาหารของผีโพงคือ กบ เขียด และของสดของคาว ทุกประเภท ผีโพงจะมีรูปลักษณ์ดังนี้ เป็นผู้ชายตัวผอมดำ นุ่งผ้าสโลง หลังค่อม และจุดเด่นของผีโพงคือ ดวงไฟสีแดงที่ปลายจมูก เปล่งเป็นแสงวูบวาบวูบวาบตามลมหายใจของเขานั่นเอง นิสัยของผีโพง ผีโพงเป็นผีที่กลัวคนโดยส่วนใหญ่แล้ว ก็จะวิ่งหนีคน ผีโพงมักจะวิ่งหนี ถ้าเจอคน แต่ถ้าเจอโดยบังเอิญ ให้เราวิ่งหนีให้เร็วที่สุด เพราะมันจะวิ่งไล่คุณทันที และถ้ามันจำหน้าคุณได้แล้ว มันจะไปหาคุณที่บ้าน แล้วมันจะใช้ก้านกล้วย หรือไม่ก็ไม้คานแม่ไม้ พุ่งข้ามหลังคาบ้าน และผลที่ตามมาก็คือ คนในบ้าน ก็จะเกิดป่วย เกิดอาเพศ ขึ้นมากระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือบางทีก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยครับ และอีกหนึ่ง วันถัดมา ผีโพงก็จะตายด้วยเช่นกัน เพราะว่ามีคนเห็นหน้าและจำได้แล้วว่าเป็นใคร ผีโพงก็จะตายทันที และผีโพงยังสามารถทำให้คนอื่นเป็นผีโพงได้อีกด้วย โดยการพ่นน้ำลายใส่หน้านั่นเอง ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานช่องสภาผี ขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากกดติดตามไว้ได้เลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกๆของทางช่องของเรานะครับ ครับ ขอบคุณครับ